เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ HUAWEI nova 14 ที่มาพร้อมกับกล้อง 64 ล้านพิกเซล ประสานกับหน้าจอ Full HD Plus 6.6 นิ้ว และมีพลังการชาร์จเร็วที่ 40 วัตต์ครับ เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ HUAWEI Mate 50 Series โทรศัพท์มือถือเรือธงพรีเมียมเด่นด้วยกล้อง X Mega นะครับ Mega ปรับรูรับแสงได้นะครับ พร้อมกับหน้าจอ OLED สวยชัดและลื่นด้วย refresh rate 120 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 และระบบสื่อสารข้อมูลผ่านดาวเทียมครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
你是。
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน นอกเหนือจากจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ประจำปีอย่าง HUAWEI Mate 50 Series แล้วนะครับ ซึ่งเราจะมีอัพในคลิปเดียวกันนี่แหละ ทางด้านของ HUAWEI เนี่ยยังคงมีรุ่นน้องอย่าง HUAWEI nova 14 ออกมาเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกัน HUAWEI nova 14 นั้นจะมีดีไซน์หน้าจอไร้ขอบนะ เป็นการวางกล้องเจาะรูเอาไว้บริเวณตรงกลางด้านบน ขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้วให้ความละเอียด Full HD+ โดยกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง โดยมีด้านหลังนะครับ มีความเงางามติดตั้งกล้องหลังมา 3 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 และในส่วนของชิปเซตนะครับเป็น Octa Core โดยไม่ได้เปิดเผยชื่อรุ่นออกมานะครับ คาดการณ์ว่าจะเป็น Kirin 710A จับคู่กับ RAM 8 GB ROM 256 GB และมีแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็ว 40 วัตต์ Super Charge นะครับบนระบบ Android ขออภัย Harmony OS 2.0 นะครับ HUAWEI nova 14 นั้นมีให้เลือก 3 สีได้แก่สีดำ สีเขียว สีเงินนะครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนนะครับในช่วงปลายเดือนกันยายน โดยเริ่มต้นอยู่ที่ RAM 8 GB หน่วยความจำ128 1,699 หยวนหรือประมาณ 8,900 บาทในขณะที่รุ่นท็อป RAM 8 GB หน่วยความจำ256 1,899 หยวนหรือประมาณ 10,000 บาทนั่นเองครับถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจทั้งในเรื่องของดีไซน์แล้วก็สเปคครับล่าสุด HUAWEI ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงสุดพรีเมียมรุ่นล่าสุดของเขา อย่าง HUAWEI Mate 50 Series ที่จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของกล้องถ่ายภาพที่มีรูรับแสงที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ รวมทั้งยังมาพร้อมกับชิปเซตนะครับจากทาง Qualcomm อีกด้วย HUAWEI Mate 50 นั้นเปิดตัวออกมาทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ได้แก่ Mate 50 Mate 50 Pro แล้วก็ Mate 50 RS Plus Design นะครับสำหรับความเหมือนของทั้ง 3 รุ่นเนี่ยก็เป็นในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เหมือนกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ซึ่งเรือธงในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ไม่รองรับ 5G นั่นเองก็แค่ตัด 5G ออกไป แต่ก็ความแรงเท่าเดิม โดย HUAWEI Mate 50 นั้นจะมาพร้อมกับ RAM 8 GB นะครับ และแบตเตอรี่ 4,470 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 66 วัตต์ ชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ ส่วนทางด้านของรุ่น Mate 50 Pro นั้นจะมี RAM มาตรฐาน LPDDR5 8 GB และ UFS 3.1 นะครับ 256 และ 512 แบ่งเป็น 2 รุ่น Mate 50 RS Plus Design นั้นจะมาพร้อมกับ RAM LPDDR5 12 GB หน่วยความจำ ROM UFS 3.1 นะครับ 512 แบตเตอรี่ 4,700 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 66 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ด้วย ด้านของ HUAWEI Mate 50 รุ่นนี้นะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED 6.71 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz Touch Sampling Rate 300 Hz นะครับ รวมถึงการรับแสงแสดงสีสันได้ถึง 1.07 พันล้านสีครับในขณะที่ Mate 50 Pro และ RS Plus Design นั้นจะเหมือนกันเลย แทบจะถอดแบบกันมานะครับ หน้าจอ OLED 6.74 นิ้ว Full HD Plus Touch Sampling Rate 300 Hz นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่เนื่องจาก HUAWEI เนี่ยได้ติดตั้งเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ ขออภัยเป็นสแกนใบหน้าแบบ 3 มิตินะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในระดับที่สูงขึ้น Mate 50 Pro และ Mate 50 RS นั้นจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในเรื่องของด้านหลังนะครับ โดย Mate 50 Pro เนี่ยจะมีกล้องหลัง 3 ตัว เป็นลักษณะทรงกลมนะครับในขณะที่ 50 RS Plus Design นั้นจะเป็นโมดูลทรงแปดเหลี่ยมนะครับ พร้อมกับบอดี้เซรามิกที่รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่งรถนั่นเอง การถ่ายภาพกันบ้าง Mate 50 เฉยๆเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว เลนส์ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ Periscope ซูม 12 ล้านพิกเซล ซูมได้ถึง 100 เท่า เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล พร้อมกับเซ็นเซอร์ RYYB นะครับ และระบบ Laser Focus ที่ช่วยโฟกัสให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น แต่ทางด้าน Pro กับ Plus Design เนี่ยกล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีเลนส์อื่นๆที่เหมือนกันเลย แต่ตรงนี้จะมีระบบ Separate นะครับ Variable Aperture นะครับ ซึ่งหรือระบบที่ช่วยปรับค่ารูรับแสงได้อัตโนมัติเป็น f 1.4 จนถึง 1 f 4.0 นะครับ คือปรับได้เองอะ่ะ นอกจากกล้องแล้วนะครับ ที่มีความละเอียดที่สูงเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของเทคโนโลยีกล้องต่างๆ ที่แปลกใหม่เข้ามาช่วยนะครับทำให้การถ่ายภาพนั้นดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ราคากันบ้างดีกว่า Mate 50 นั้นรุ่น RAM รุ่น ROM นะครับเขาแยกเป็น ROM และ RAM มันเท่ากัน ROM 128 GB 4,999 หยวนหรือประมาณ 26,300 บาท Mate 50 Pro ROM 256 GB 6,799 หยวนหรือประมาณ 35,900 บาท และ Mate RS Plus Design RAM 12 GB หน่วยความจำ 12,999 หยวนหรือประมาณ 68,500 บาทนั่นเองครับถือว่าเป็นมือถือเรือธงของ HUAWEI ที่ราคาแรงไม่ใช่น้อยเลยนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังหาของอร่อยกินกันอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำร้านนี้กันเลยครับกับร้านที่ชื่อว่าเซเว่นชิคที่มีอาหารหลายประเภทให้เลือกสรรกันไม่ว่าจะเป็นอาหารทานเล่นอย่างปีกไก่นิวออร์ลีนส์สเต็กไก่ spicy ไก่คาราเกะหรือจะเป็นอาหารแช่แข็งอย่างหมึกไข่แดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวอาหารคลีนก็มีนะอย่างอกไก่นุ่มปรุงรสมีหลายรสชาติให้เลือกแล้วยังมีสินค้าที่ทางร้านเนี่ยผลิตเองโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอกไก่ยอซึ่งเป็นสูตรไร้แป้งไร้น้ำตาลเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นสายคลีนหรือคีโตก็สามารถทานได้นะครับทางร้านเนี่ยมีการสั่งผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานมีอย.รองรับแถมรีวิวจากลูกค้านะครับก็มีชื่นชมเรื่องแพ็กเกจที่เจ้าของเนี่ยมีความใส่ใจในการซีลสินค้าด้วยตัวเองทุกล็อตจนผลคะแนนโหวตของร้านสูงไปถึง 4.9 เต็ม 5 คะแนนอย่าลืมนะครับถ้าคิดหาของอร่อยราคากันเองฝากร้านเซเว่นชิคไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย